ดีขนาดนี้วันวันหนึ่งใช้ปลาทูกี่ตัว
ก็ประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบค่ะนี่ปลาทูนำเลย หมดไปก่อนแล้วเนี่ยสามสิบ สองร้อยกล่องอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำจิ้มแบบเดียวคือกะปินั่นแหละลูกค้าถึงจิตติดใจกะปิฮะบางคนเขากินปลาใส่น้ำจิ้มข้าวมันไก่แต่ส่วนมากเขากินกะปิขอข้าวมันไก่ขอกะปิอ่ะซื้อข้าวหมูทอดขอกะปิ ชื่อนันค่ะร้านชัยข้าวมันไก่ตอนพันปลาทูเจ้าแรกของเมืองกรุง
เขาเคยสั่งเยอะสุดกี่กล่องอะพี่
สามร้อยจ้ะปลาทูร้อยหนึ่งหมูกระเทียมร้อยหนึ่งไก่ย่างร้อยหนึ่ง แล้วค่ะเกือบยี่สิบปีแล้วแต่ปลาทูนี่มาทีหลังมันเป็นของแปลกนะคะเขาก็อยากชิมกันพอชิมแล้วอร่อยเขาก็ชอบตอนแรกพี่ขายข้าวมันไก่ใช่ไหมหมูทอดไก่ทอดพี่นี่ปกติเป็นคนชอบกินปลาทูสั่งปลาทูเข้ามาสองเข่งพี่ทอดปลาทูให้หน่อยนะปลาทูอยากกินปลาทูทีเขาก็ถามว่าพี่เอาข้าวมันจานนะแล้วก็ปลาทูตัวหนึ่งพี่คะพี่มีเวลาแกะให้หนูไหมเขาก็จึงคิดแบบขึ้นมาว่าเอ๊ะเราเราน่าจะทำข้าวมันปลาทูแล้วก็ทำน้ำพริกก็เลยลองทำก็ติงเขาบอกโอ้ยอร่อยดีอร่อยดีอร่อยมากเลยเขาติดติดติดมาเลยเขาก็บอกน้ำจิ้มอร่อยน้ำพริกก็ฟรีค่ะแครอทชะอมใส่ให้ด้วยห้าสิบพิเศษก็หกสิบ ตอนนี้ก็มีมีทูข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดหมูทอดกระเทียมปลาทูนี่แหละจ้ะข้าวมันไก่ย่างมีเสริมที่จะพยายามทำทูแค่นี้เจ็ดสิบแปดสิบจานถ้าออเดอร์ข้างนอกเยอะๆเนี่ยสองร้อยอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องสั่งปลาเพิ่ม บางคนก็กินปลาใส่น้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วแต่คนชอบค่ะแต่ส่วนมากเขากินกะปิขอข้าวมันไก่ขอกะปิอ่ะซื้อข้าวหมูทอดขอกะปิลูกค้าที่อยู่แถวบางกะปิอ่ะเขาก็ประเดิมกันเป็นคุณนายที่ว่าเขาเบนซ์มาซ่อมอ่ะเพื่อนพี่มันบอกว่าตรงนู้นอร่อยลองนั้นลองเอามาให้พี่ซิพี่จะไปแข่งกับเขาปรากฏว่าห้าคนเนี่ยเขาบอกไอ้นันเธอได้เยี่ยม หกโมงครึ่งเจ็ดโมงปลาทูมันเสร็จประมาณเจ็ดโมงถ้าบ่ายสองทุกอย่างหมดก็เก็บจะเลยแยกจักรพรรดิพงษ์มาหน่อยแล้วก็เป็นทางเข้าสอนอนางเลิ้งใช่ไหมคะอยู่หลังกระทรวงคมนาคมพอดีแล้วก็ร้านอยู่หัวมุมตรงปากซอยเขียนว่าโรงแรมสมานมิตรอะไรเงี้ย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า แปด ห้า สาม มีแอปไลน์แมนจ้ะ